สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับ Honda Civic 1.8e ปี 2018 นะคะ คันนี้มาด้วยราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ห้องเครื่องใสสะอาดแบบนี้เลยค่ะ เข้ามาดูกันเลยนะคะ ชัดๆ แบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คโหเรียงรายอย่างสวยงามเลยค่ะ รถมือ2 TR ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ด้านหน้าด้านในนะคะ ภายในเป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าขาภายในเลขไมล์อยู่ที่130,000นะคะหน้าจอวิทยุนะคะ เครื่องเสียงเกียร์ออโต้ค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างค่ะล้อแม็กได้เป็นสีเทาด้วยนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic 1.8e ปี 2018 นะคะ ราคา